สังขยาเผือกค่ะ ตีไข่ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็บีบให้น้ำตาลปี๊บละลาย ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยกะทิ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะกรองด้วยตะแกรงนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเผือกที่นึ่งไว้นะคะ มาบดให้ละเอียดค่ะ วันนี้เราจะใช้ส้อมนะคะ บี้บี้บี้เอานะคะ ใส่เกลือปลายช้อนชาค่ะ แล้วก็เทไข่ที่ตีไว้ลงไปทีละนิด แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เทไข่ลงไปหมดเลย คนให้เผือกเข้ากับไข่ ก็นำไปใส่หม้อนึ่งให้ไข่สุกค่ะ พอไข่สุกได้ที่นะคะ เราก็จะโรยด้วยเผือกค่ะ พอรอให้เย็นค่ะ พอเย็นแล้วก็จะได้สังขยาเผือกเน้นๆ